สวัสดีครับวันหยุดลุงเอ็กทำออเดอร์ส่งลูกค้าเช่นเคยนะครับ นี่ครับปลานิลครับผมปลานิลแดดเดียวนะครับปลาช่อนแดดเดียวครับผมตากเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะแพ็คส่งลูกค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดนะครับ ทำสดใหม่วันต่อวันนะครับทำเฉพาะวันอาทิตย์วันหยุดวันเดียวนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ นี่เป็นปลาดุกครับผม สีสัน น่าทานมากครับผมทอดก็ได้ปิ้งก็ได้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมากครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับกำลังตากนะครับ ส่วนอันนี้เป็นหมูแดดเดียวนะครับฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บนะครับโอ้โห ใกล้จะได้แล้วครับผม นี่ครับทอดกินกับข้าวเหนียวนะครับ กินกับข้าวสวยก็อร่อยครับผม รับรองว่ารสชาติเจ้มจนเช่นเคยครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนครับผม